ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel เชฟขวัญ engichef ครับ
อย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ
นี่ อันนี้นะครับเราไปเจอที่ร้านมีทานนะครับเขาเรียกว่า mango sticky rice นะครับก็คือข้าวเหนียวมะม่วง แต่เป็นเวอร์ชั่นที่แบบดูแบบฟิวชั่นแล้วนะครับเราก็เลยลองมาทำแล้วลองคำนวณต้นทุนดูนะครับเพราะมาริสาเขาอยากรู้เดี๋ยวไปดูขั้นตอนและวิธีทำในคลิปนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกด subscribe ที่ YouTube Channel เชฟขวัญ engichef ให้ด้วยนะครับ อันนี้นะครับแล้วก็นำไปนึ่งนะครับ ตอนนี้น้ำกะทิเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็นำไปมูนข้าวเหนียวได้เลยนะครับ นี่นะครับข้าวเหนียวที่เรานึ่งมาร้อนๆเลยนะครับเราก็นำน้ำกะทิร้อนๆนะครับใส่เข้าไปเลย
มันต้องใส่ตอนกะทิร้อนๆด้วยเหรอเชฟ
ใช่เพราะว่าเวลาใส่ร้อนๆเนี่ยข้าวเหนียวเนี่ยมันจะดูดกะทิได้ดี เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย สวยเลย
นั่นหมายความว่าถ้าเรานึ่งข้าวเหนียวแล้วเรารอให้เย็นแล้วค่อยใส่กะทิมันก็ไม่ดูดใช่ไหม
ใช่ มันดูดเหมือนกันแต่ว่ามันดูดไม่ดี
อ๋อ ดูดไม่เต็มที่
ดูดไม่ดีเหมือนกับตอนที่แบบร้อนๆแบบนี้เนี่ยเรามูนแบบนี้นะแล้วก็เดี๋ยวปล่อยทิ้งไว้แล้วก็อีก5นาทีมากลับมาคลุกอีก
อืม
เอาฝามาปิดไว้ก่อนให้มันละอุ เดี๋ยวเราจะมาบดแครกเกอร์ก่อนนะครับหาเป็นถุงหรือเป็นถุงธรรมดาแบบนี้ก็ได้หรือจะเป็นถุงซิปก็ได้นะ หรือว่าถ้าใครจะใช้เครื่องปั่นเครื่องบดก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เราทำแบบง่ายๆนะครับสำหรับคนที่ไม่มีอุปกรณ์เยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะผสมแครกเกอร์กับเนยที่เราละลายไว้นะครับ เนยที่ละลายนะครับก็เทใส่ไปเลย คลุกเคล้าแครกเกอร์ให้เข้ากับเนยเลยนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ เราจะทำการรองพื้นถ้วยนะครับด้วยแครกเกอร์ผสมเนยเค็มของเรานะอันนี้กรณีทำเสิร์ฟที่ร้านนะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าทำขายเนี่ยเราก็จะใช้ถ้วย
ถ้วยไอศครีมพร้อมฝาตาแอโร่ค่ะ ขนาด 240 ml นะคะ แถวหนึ่งจะมี 15 ใบค่ะ
เราก็ตบๆให้มันแบบแน่นๆนิดนึงนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราไปแช่เย็นไว้ก่อนนะครับให้ตัวแครกเกอร์เขาเซ็ตตัวนะ ใส่เกลือไปนิดนึงครับ น้ำตาลทราย ตอนนี้น้ำตาลกับเกลือละลายดีแล้วนะครับ ใส่แป้งข้าวโพดที่ละลายน้ำไป คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะครับแล้วก็ต้มจนกว่าน้ำจะเหนียว ตอนนี้ข้นแล้วนะครับก็ยกลงจากเตาได้เลย
คุณกินแล้วคุณก็เอามาทำคอนเทนต์เลยใช่ไหม
ใช่
มันน่าทำอ่ะ มันสวยอ่ะใช่ป่ะ เออ เราเห็นเราก็แบบอุ๊ยเอาไปทำคลิปกัน
เราก็อยากรู้ซะด้วยว่าต้นทุนเท่าไหร่
เราก็ว้าวุ่นเลย
ว้าวุ่นเลย
ที่เราไปกินมาเขาถ้วยเท่าไหร่นะ130
130
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าถ้าเราซื้อของมาทำเองเนี่ย ต้นทุนเท่าไหร่ใช่ไหมเชฟ
แต่อย่าลืมใช่เราจะรู้ต้นทุนเฉพาะอาหารนะแต่บรรยากาศแบบนั้นน่ะ เราทำเองไม่ได้หรอกนะ
อ่า
ลงทุนเป็นกี่ร้อยล้านพันล้านน่ะอาคารแบบนั้นน่ะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นบางทีเราไปกินน่ะเราไม่ได้ไปกินเฉพาะอาหาร
เราซื้อบรรยากาศด้วย
เราไปกินบรรยากาศ
อ๋อ เราก็ต้องให้เขาอะเนาะ
ใช่เพราะเขาลงทุนเยอะไงแต่เรามาทำให้ดูไงว่าจริงๆทำได้ไอเดียเนี้ย เดี๋ยวเรามาทำซอสมะม่วง <laughs> นะครับ จริงๆก็มีซอสสำเร็จขายนะแต่ไม่ได้ซื้อมาก็ทำเอง นี่มะม่วงสุก เข้าไป น้ำสะอาด เพิ่มความเปรี้ยวด้วยน้ำมะนาว นี่ ปั่นละเอียดเลย เยี่ยม เทใส่หม้อมันจะได้ข้นๆแบบนี้นะครับเราก็จะทำการกวนหรือว่าเคี่ยวในส่วนของซอสมะม่วงนะครับอันนี้จะค่อนข้างเข้มข้นเลยล่ะ เราใช้เนื้อมะม่วงเยอะมากประมาณเกือบ3ขีดนะครับ
ถ้าเราจะประหยัดต้นทุนเราผสมแป้งเข้าไปเหรอ
ก็ใส่แป้งได้ให้มันข้นนะแต่จริงๆก็คืออันเนี้ย
แต่มันก็จะไม่หอมมะม่วง
มันจะได้ใช่อันนี้มันจะได้ความแบบหอมของมะม่วงเลยเพราะเราใช้เนื้อเยอะแล้วก็เวลาคนกินเขาจะสัมผัสได้ใช่ว่าโอ้โห
จะรู้เลย
กลิ่นมะม่วงนี่แบบแล้วเราไม่ได้ใส่กลิ่นมะม่วงเพิ่มด้วยเพราะว่าเราเน้นเนื้อมะม่วง ซอสมะม่วงเราเริ่มเดือดนะครับ พอเริ่มเดือดนะครับผมก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยครับ มะม่วงที่เรามาทำซอสก็เป็นไปได้แนะนำว่าให้ลองชิมก่อนนะครับว่ามีระดับความหวานความเปรี้ยวมากน้อยแค่ไหนมะนาวกับน้ำตาลสามารถปรับได้ตามความเหมาะสมนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยในส่วนของตัวมะม่วงที่เราซื้อมาแบบมันหวานมากนะครับถ้าหวานมากเราก็ลดปริมาณน้ำตาลหน่อยแต่ถ้าเกิดบางตัวหรือว่าบางลูกที่เราซื้อมานะครับบางร้านนี่แบบมะม่วงมันออกเปรี้ยวนิดนึงนะครับถ้าออกเปรี้ยวนี่ก็ต้องลดมะนาวละนะครับน้ำตาลละลายดีแล้วนะครับเราก็ทำการเคี่ยวนะครับประมาณนี้เขาจะมีความเข้มข้นของตัวเนื้อมะม่วงนะครับเพราะว่าสูตรนี้เป็นสูตรที่แบบเราเน้นเนื้อมะม่วงนะครับเราจะเอาแค่นี้นะได้ความข้นประมาณนี้พักให้เย็นครับ เราจะตีวิปปิ้งครีมนะครับตัวนี้จะเป็น non dairy whipping cream tropical มันจะเป็นตัวที่แบบว่าทนความร้อนได้ดีสำหรับใครที่ไปขายตามตลาดนัดนะครับเมนูนี้เนี่ยทำได้นะทำขายได้ก็สามารถอยู่แบบร้อนๆแต่ไม่ใช่ไว้ตากแดด <laughs> อยู่แบบร้อนๆได้นานนะครับหรือว่าทนความร้อนได้นานมันก็จะแบบไม่ละลายแต่ถ้าเกิดขายตามร้านคาเฟ่ก็เลือกใช้เป็น Dairy Whipping Cream ก็ได้นะครับเรายังไม่บีบจะเสิร์ฟลูกค้าค่อยบีบนะ300 กรัมเทน้อยแล้วมันตีไม่ค่อยขึ้นก็ใส่สัก300 กรัมจะได้แบบมีเนื้อให้ตีหน่อย นี่นะครับผมก็จะใช้หัวบีบ SN7071 นะครับเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวก็ รอให้มันเย็นสักนิดหนึ่งก่อนนะครับแล้วเอามาขึ้นรูปนะครับ นี่ เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ
เชฟ เสร็จยัง
นี่ไงเสร็จแล้ว ลองดูดิ เหมือนไหม
โอ้โห เหมือนมาก แล้วต้นทุนเท่าไหร่อ่ะ
ก็เดี๋ยวคำนวณต้นทุนให้ดู จะทำสองแบบก็คือแบบที่ทานที่ร้านกับแบบที่ take away เผื่อลูกค้าแบบเป็นร้านเบเกอรี่
สวยนะ
เนี่ยก็ใส่ฝาปิดฝานะ ก็ดูสวยงาม
โอเค ยืมไปถ่ายรูป
ดูวิธีการทำแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูต้นทุนกันหน่อยดีกว่าสำหรับเมนู mango sticky rice นะครับที่เราได้ไอเดียมาจากร้านคาเฟ่แถวพัทยานะครับ ผมจะคำนวณต้นทุนแยกเป็นแต่ละส่วนเลยนะครับ ตั้งแต่ข้าวเหนียวมูนนะครับ ก็จะมีตารางคำนวณต้นทุนของข้าวเหนียวมูน มีซอสมะม่วง Cracker Base นะครับกะทิ แล้วเราจะรวมส่วนผสมทุกอย่างนะครับ ประกอบร่างเป็นตารางสุดท้าย mango sticky rice นะครับ ข้าวเหนียวมูนเนี่ยนะครับก็ตามในสูตรในคลิปที่ได้แชร์ไปเลยนะครับสำหรับปริมาณข้าวเหนียว 1 กิโลเนี่ยเวลาทำข้าวเหนียวมูนมาแล้วได้น้ำหนักประมาณ 2,812 กรัมนะครับทีนี้มาดูซอสมะม่วงเวลาที่เราคำนวณต้นทุนอย่าลืมนะเราใส่ค่ายิวไปด้วยค่ายิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้สำหรับมะม่วงเนี่ยค่ายิวอยู่ที่ประมาณ 77% นะครับง่ายๆเลยเราซื้อมากิโลหนึ่งเนี่ยทิ้งเปลือกทิ้งเม็ดแล้วเนี่ยเหลือน้ำหนักเนื้อจริงๆอยู่ประมาณ 770 กรัมนะครับก็ค่ายิวอยู่ที่ประมาณ 77% นะครับคำนวณมาแล้วนะครับได้น้ำหนักซอสนะครับประมาณ 407 กรัม Cracker Base นะครับก็จะมีแครกเกอร์กับเนยเค็มนะครับแล้วก็กะทิที่ราดข้างบนนะครับทีนี้มาประกอบร่างในตารางสุดท้ายนะครับก็จะมี Cracker Base นะครับถ้วยหนึ่งเนี่ยเราใส่ประมาณ 35 กรัมวิปปิ้งครีมน้ำหนักก่อนตีและหลังตีใกล้เคียงกันนะครับก็ 88 กรัมต่อถ้วยมะม่วงสุกหั่นเต๋าเล็กนะครับ18 กรัม กะทิราด 10 กรัม ซอสมะม่วง 12 กรัม แล้วก็ข้าวเหนียวมูนนะครับที่เราขึ้นรูปก่อนที่จะใส่เข้าไป 45 กรัมนะครับแล้วก็จะมี packaging เป็นถ้วยไอศครีมพร้อมฝายี่ห้อแอโร่นะครับอันนี้ซื้อมาแพ็คหนึ่งมีอยู่ 15 ใบ 15 ถ้วย ราคา 85 บาทนะครับตารางนี้นะครับก็คืออันนี้ 1 ถ้วยนะ 1 ถ้วยนะครับ ต้นทุนรวมต่อ 1 ถ้วยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 33 บาท 85 สตางค์ร้านที่เราไปเจอเมนูนี้มานะครับเขาขายถ้วยละ 130 บาทเนี่ยต้นทุนอยู่ที่ประมาณ 26% นะครับเขาขายถ้วยละ 130 เขาก็จะได้กำไรอยู่ที่ 96 บาท 15 สตางค์นะครับอันนี้คือร้านเขาตกแต่งแพงนะร้านนี้ผมว่า ราคาค่าก่อสร้างนี่ก็หลายเกิน 10 ล้านอยู่แล้วนะ เกิน 10 ล้านไปเยอะแหละ เพราะนั้นราคา 130 ขายได้ครับ เพราะว่าบรรยากาศในร้านนี่มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะเลยนะครับอ่ะสมมุติถ้าเกิดเราเป็นร้านเบเกอรี่ทั่วไปล่ะ เราอยากจะขายอย่างสมมุติว่า ต้นทุนอยู่ที่ 35%ของราคาขายนะครับ ราคาที่เหมาะสมต่อการขายก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 96 บาท 72 สตางค์เราอาจจะขายถ้วยละ 99 ก็ได้ นะครับ ก็จะได้กำไรอยู่ที่ประมาณ 65 บาท 15 สตางค์ครับ ก็วันนี้ตารางนี้คำนวณต้นทุนให้เห็นแล้วว่าที่เราไปเจอเมนูฟิวชั่นขนมไทยตัวเนี้ย mango sticky rice เนี่ยต้นทุนต่อถ้วยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 33 บาท 85 สตางค์นะครับ
สวยงามนะคะนี่ ยืมไปถ่ายรูป
สงสัยจะไม่ได้ทันถ่ายรูปอะ